It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอากาศดีๆที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ คนออกมาเดินกันเยอะมากเลยนะคะ จะบอกว่าวันนี้เห็นเรือวิ่งด้วยนะคะ วันนี้อากาศดีมาก คนออกมาเดินเยอะมากเลยดูด้านหลังนะคะ เห็นไหม คนเยอะมาก ยิ่งฝั่งที่อยู่ฝั่งนู้นนะ ข้างหลังนู้นนะคะ ตรงนู้นนะ ตรงที่เราเคยไปดูว่าเรามีคนมาให้อาหารเป็ดอาหารห่านนะคะ ฝั่งนู้นนะคนเขาชอบไปนั่งหันหน้าเข้าหาแดดนะคะ คนเยอะมากนะคะ แล้วก็จะบอกว่า หนาวมากเหมือนกันนะคะ จะบอกว่าวันไหนที่แดดออกนะคะ หนาวกว่าวันที่ อ่า มืด ฟ้ามืดฟ้าครึ้มอีกนะคะ หนาวกว่าตอนที่หิมะตกอีกนะคะ หนาวอะ อากาศเย็นมากค่ะ มาค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็คือวันที่อากาศดีๆนะคะ เราก็จะมาเล่า อ่า ให้ฟังนะคะว่าทำไมเราถึงแบบว่ามีโอกาสได้นั่ง อ่า เครื่องบินนะคะ ชั้นธุรกิจหรือว่า Business class บ่อยๆ นั่นเองนะคะ คือบางคน อาจจะคิดว่า เฮ้ย มึงอวดรวยเหรอ ผัวมึงรวยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่า หุย ก็แค่แบบว่ารูดบัตรเครดิตเป็นหนี้เป็นสินอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะ มาเฉลยหรือว่ามาพูดให้ฟังนะคะ ส่วนคนที่รู้แล้วนะคะ เราก็ เอ่อ ขอผ่านนะคะ เราก็จะเล่าให้ฟังสำหรับคนที่เขายังไม่รู้นะคะ จะได้ไม่ต้องคิดว่า เฮ้ย อีเนี่ยน่ะรวย มีผัวรวยนะ นั่ง business class นั่ง อ่า ชั้นธุรกิจแบบบ่อยมากเลยอะไรอย่างนี้นะคะ จะบอกนะคะ จะเดินวนไปวนมาอยู่นี่แหละ เพราะว่าจะเดินวนไปตรงนู้นก็ไม่ได้ เพราะว่าคนเยอะนะคะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ถุงมือไม่ได้เอามา มือหนาว มือหนาวสั่นนะ มือเย็น เวลาพูดปากก็จะสั่นหน่อย เออ อ่ะ มา มา มาเข้าเรื่อง เริ่ม มันเริ่มจาก อ่า คือถ้าให้เราไปนั่งเองเราก็ไม่นั่งนะคะ มันเนื่องด้วยจากการที่แบบว่า เฮ้ย หน้าที่การงานของแฟนเราด้วยนะคะ อ่า หน้าที่การงานของสามีเรานะคะ ช่วงนั้นที่เรายังไม่ได้ อ่า คบกันนะคะ แฟนก็ทำงาน เดี๋ยวก็แฟน เดี๋ยวก็สามี เออ มันก็คนเดียวกันนั่นแหละนะ ไม่ต้องคิดมากอะไรนะคะ อย่ามาดราม่านะ แบบว่า อ้าว สรุปจะแฟนหรือจะผัวกันแน่ เออ มันก็ใช้ได้หมดนั่นแหละ ก็คือ อ่า ในช่วงระหว่างที่เรายังไม่ยังไม่ได้คบกันนะคะ คือแฟนเราก็แบบว่าเดินทาง เดินทางบ่อย เดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะ ด้วยหน้าที่การงานเขาเนาะเขาก็จะเดินทางไปแบบว่าหลายๆประเทศนะคะอ่าแทบจะทั่ว ทั่วโลกเลยก็ได้ที่แบบว่าอ่าในวันไหนที่เขาจะต้องไปทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ อ่าการเดินทางของเขานะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายใช่ไหมบริษัทจะเป็นคนจ่ายให้ ก็คือถ้าเกิดอ่าบินบินอ่า บินประมาณหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้นั่งอ่าเขาก็จะซื้อตั๋วแบบชั้นประหยัดนะคะ หรือว่า Economy เนาะแต่ว่าถ้าเกิดอ่าบิน สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป เหมือนกับว่าเขามีออฟฟิศที่เมืองไทยด้วยนะคะ เขาก็จะอ่าบิน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ทางบริษัทก็อ่า จะให้เขานั่งอ่า business นะคะ โดยที่ให้เราให้สามีนะคะ เป็นคนที่จ่ายไปก่อน แล้วก็เหมือนกับว่ามาเขียนเบิกมาเบิกเอาทีหลังอะไรอย่างงี้ก็คือสำรองจ่ายไปก่อน แล้วก็เบิกเอาทีหลัง แล้วทีนี้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างบริษัทเขาออกให้ แล้วก็เวลาเขานั่งเครื่องบิน คือพวกที่ทำธุรกิจหรือพวกที่ทำงานแบบเนี้ยเขาจะ เขาจะฉลาดนะคะ เขาจะเลือกใช้แต่สายการบินที่แบบว่าเขาแน่นอนแล้วว่าเขาจะต้องได้ใช้สายการบินนี้บ่อยๆ เขาก็เลือกที่จะสมัครเป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็สะสมแต้มหรือว่าสะสมไมล์นั่นเองนะคะ แล้วก็เอ่อ คือแล้วเวลาเวลาเขาซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย คือบริษัทเขาจ่ายให้แต่ว่ายอดสะสมนั้นก็เป็นชื่อของเราใช่ไหมชื่อของของของเราที่เราสมัครใช่ไหมคะ ก็คือพอมันเดินทางไปบ่อยๆทั่วโลกมันสะสมยอดไมล์ไปเรื่อยๆ ยอดไมล์นั้นมันสามารถทำอะไรได้บ้างน่ะเหรอคะยอดไมล์ก็คือสามารถอ่า เขาจะมีตั้งแต่ตอนแรกถ้าคุณ สมัครมันก็จะเป็นแบบธรรมดา แล้วก็สะสมไมล์ไปเรื่อยๆ มันก็จะขึ้นเป็นแพลตินัมหรือว่าเป็น Gold Platinum นะคะ มันก็จะมีสิทธิหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะใช้ประโยชน์กับตรงนี้ได้นะคะ พอคุณเลื่อนได้เป็นแพลตินัมแล้วนะคะ คุณก็สามารถใช้บัตรตรงนั้นนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเข้าไปสามารถเข้าไปใช้บริการในอ่าเล้าของสายการบินต่างๆนั้นได้นะคะ ถ้าเกิดอ่า อย่างสายการบินไทยกับสายการบินอ่าสวิสนะคะ เขาก็จะ co กันก็คือที่ ที่สวิสเขาจะไม่มีเล้าของการบินไทยก็คือ ถ้าเกิดคุณบินกับการบินไทย ถ้าคุณอ่าเป็นสมาชิกที่แบบว่าเป็นแพลตินัมหรือว่าเป็น Gold Platinum อย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะแบบว่าอ่าเข้าไปใช้บริการนั้นได้นะคะ ภายในเล้านั้นเหรอมีอะไรให้บริการบ้าง ก็จะมีพวกแบบว่าอาหารเครื่องดื่มแบบหรูมาก เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนได้กลับไทย เดี๋ยวก็จะถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็อยู่นี่ไปก่อนค่ะ อยู่ติดติดอยู่ที่สวิตไปก่อนนะคะ แล้วก็ แพลตินัมไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณได้ยอดไมล์เยอะๆ เยอะๆ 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 ไปเรื่อยๆนะคะ คุณก็จะได้เลื่อนเป็นโก เป็นบัตรเป็นบัตรสีทองนะคะ ก็คือคุณจะได้เป็นบัตรนั้นแล้วเสร็จปุ๊บ อ่ามันก็จะมีอ่าข้อดีต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในการอ่าเช็คอินนะคะเช็คอินเขาจะมีช่องของ Economy ใช่ไหมที่คุณจะแบบว่าเฮ้ยจะต้องไปต่อแถวกันแบบว่าต่อแถวกันยาวเหยียดเลยเป็นชั่วโมงเลยกว่าที่จะแบบว่าได้อ่าโหลดกระเป๋านะคะ แต่พอคุณมีบัตรแพลตินัมหรือบัตรโกนะคะ บัตรสีทองนะคะ คุณก็จะแบบว่าเขาก็จะมีช่องที่แบบว่าไว้คอยบริการแบบแบบ วี ไอ พี เลยคุณไม่ต้องไปต่อแถวอะไรอย่างนี้นะคะ คืออะไรหลาย ๆ อย่างมันก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ รวมถึงการการนั่งชั้น business เนาะคือเราได้รีวิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะว่าเฮ้ยคือมันมีสิทธิพิเศษอะไรต่างๆ ยังไงมันต่างกันยังไงกับนั่งแบบธรรมดานะคะ แล้วอ่ะมาต่อมาต่อนะคะ แล้วทีนี้นะคะก็คืออ่าพอเราสะสมยอดไมล์ไปได้เยอะๆแล้ว สมมุติว่าถ้าเกิดเราเราไม่ได้บินเราไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ว่าเรายังมียอดไมล์นั้นอยู่ แต่ว่าเราอยากไป holiday นะคะ เราอยากไป holiday เราก็สามารถนะคะที่จะใช้ยอดสะสมแต้มนะคะ หรือไมล์นั่นเองนะคะ สามารถใช้ซื้อเป็นตั๋วเครื่องบินได้นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังค์หรืออาจจะมีจ่ายเพิ่มบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนมากที่แฟนเราเขาซื้อนะ ก็ไม่ได้จ่ายเลยนะคะ คุณสามารถใช้ยอดไมล์นั้นนะคะ ซื้ออเป็นแบบ Economy ก็ได้ หรือว่าจะซื้อเป็น Business Class ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณมียอดไมล์สะสมมากพอ คุณอาจจะแบบว่าขออัปเกรดไปนั่งชั้น First Class ได้เลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนอของแฟนก็ทำมาแล้วเช่นกัน เพราะว่าเขาก็ทำงานแบบเดียวกันนี่แหละเนาะ คือเดินทางบ่อยแล้วก็มียอดสะสมมาเยอะๆ แล้วทีนี้บางคนก็บอกว่า เฮ้ย มึงใช้บัตรเครดิตรูดอะเดี๋ยวก็ต้องไปนั่งจ่ายทีหลังอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าจะบอกว่าพวกเรานะคะใช้ชีวิตกันฉลาดพอไม่ได้แบบว่าต้องมาอัปเกรดชีวิตตัวเองให้ดูดี เพื่อที่จะให้คนอื่นมองว่าเราอะรวยแต่ที่จริงแบบคือแบบกูก็คนธรรมดาอะไรประมาณนี้นะคะ คือถามว่ายอดบัตรเครดิตอะที่แฟนใช้รูดต่างๆนะคะ มันก็มีข้อดีนะคะ คือหนึ่งคือเขามีเขารู้แล้วว่าเขาทำงานเขาเขามีเงินที่จะจ่ายคืนอะเขาส่วนมากเขาจะไม่ใช้เงินสดกัน เขาจะใช้บัตรเครดิตกันเพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยจ่ายไปก่อนแล้วอีกอย่างมันได้ยอดสะสมไงคุณ มันได้แต้มมันได้คะแนนนะคะ แล้วแต้มคะแนนพวกนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปแลกเป็นไมล์ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาจะมีบัตรอ่า บัตรที่นี่เขาจะเป็นโคฟเป็นพวกมิโกอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนบ้านเราก็จะเป็นแบบพวกอาอาท็อปมาร์เก็ตอะไรประมาณนี้นะคะ คือ ในบัตรตรงนั้นนะคะ ที่เวลาเราไปซื้อของเนาะเขาก็จะถามว่าคุณมีบัตรสมาชิกไหมในแต่ละครั้งที่เราไปซื้อเราก็จะได้แบบเฮ้ยสิทธิต่างๆ คือเราพอเราซื้อเกินเท่านี้เราก็จะได้แต้มเท่านี้นะ สองพัน แต้มนะ คือตรงนั้นเราก็ใช้เป็นไปแลกเปลี่ยนเป็นไมล์ก็ได้นะคะ เพราะว่าแฟนดิฉันก็ทำนะคะ ถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้มาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ เวลาเราซื้อของบางทีเราซื้อเกินเราจะได้แบบว่าโบนัส สองพัน แต้มอะไรอย่างนี้นะคะ ซื้อเกินเท่านี้เราได้คะแนนเท่านี้อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่แหละค่ะ ก็คือข้อดีของการใช้บัตรเครดิต แต่ว่าก็ต้องใช้ให้อย่างฉลาดนะคะ ไม่ใช่แบบว่ารูดเพลินอะไรเงี้ย แต่ว่า คือแบบ เรา เราคิดว่าแฟนเราอะเขาเขาฉลาดใช้เงินพอ ไม่ใช่ที่แบบว่าจะจะแบบว่ามาซื้ออะไรสุรุ่ยสุร่ายนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ การนั่ง business class ถ้าเกิดจะนั่งแบบจ่ายเงินสดจริงๆอ่ะ คือแบบให้ดิฉันซื้อฉันก็ไม่ไม่ซื้อนะคะ ขอนั่ง economy ดีกว่านะคะ เพราะว่าการที่จะนั่ง business class แต่ละครั้งถ้าเกิดไปไทยนะคะ นั่ง business นะคะ ไม่ต่ำกว่าแสนแสนห้านะคะ จะบอกให้ไปกลับนะ เงินแสนห้านั้นน่ะดิฉันสามเราสามารถแบบว่าเฮ้ยเที่ยวเมืองไทยได้แบบ พักกินหรูอยู่สบายแบบว่าได้เป็นใช่ไหม ถูกปะคะกินหรูอยู่สบายไปเที่ยวช้อปปิ้งดีกว่าไหมใช่ไหมถูกไหมคะเราเราไม่ได้รวยถึงจะแบบว่าเอาเอาเงินแสนไปซื้อ กับที่นั่งเพื่อที่จะบินกลับไทยอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะก็คือ คือในเมื่อเรามีโอกาสที่จะแบบว่าสามารถ อ่าซื้อความสุขให้กับชีวิตตัวเองได้นะคะอ่าโดยการที่จะแบบว่ามันมันมันเป็นแค่บางส่วนนะคะ ยังมีอีกหลายอย่างเดี๋ยวเราจะเอามาเล่าให้ฟัง ก็คือ มันมันพอเรามียอดสะสมปุ๊บเราก็สามารถซื้อความสะดวกสบายให้ชีวิตครั้งหนึ่งฉันก็อยากจะลองนั่ง business หรือว่า first class ดูมันก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมคะ ส่วนพวกที่แบบว่าไปกัดจิกชาวบ้านเขาแบบว่าอุ๊ย อวดรวยอ่ะไม่อยากนั่งหรอก business นู่นอ่ะจะไปนั่งยานอพอลโลนู่นอ่ะจะไปนั่งอ่า อ่า ยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราเราคิดว่ามัน มันเป็นการเอ่อ เหมือนตัวเองเหมือนตัวเองเก็บกดปะเหมือนตัวเองแบบว่าเฮ้ย พอเห็นคนอื่นได้นั่งคือเขาเอามารีวิวก็ไปเหน็บไปแนมเขาอะไรอย่างงี้นะคะ คนแบบนี้ไม่น่าคบนะคะ <laughs> เขาเอามารีวิวให้ดูเขาไม่ได้ที่จะมามาอวดคุณว่าเออเนี่ยฉันได้นั่ง business class นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้นั่ง แต่ว่าคือมันเป็นการรีวิวเว้ย คืออยากให้เข้าใจตรงนี้กันไว้ด้วยนะคะ ว่าดิฉันไม่ได้อวดรวยนะคะ ดิฉันแค่ มาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ย การนั่ง business เป็นแบบนี้นะ การไปพักไปเที่ยวไปกินที่นี่เป็นแบบนี้แบบนี้นะ เออ อะไรอย่างนี้นะคะ เผื่อใครไม่เคยรู้ก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยพอมาดูคลิปเราก็อาจจะแบบเออเข้าใจแล้วเก็ตแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ และนี่ล่ะค่ะก็คือทำไมเราถึงได้นั่ง business class บ่อยนะคะ อันนี้ก็หวังว่าจะเก็ตกันแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะมา เล่าให้ฟังถึงการพักโรงแรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ทำไมเราอยู่แต่โรงแรมดีๆ โรงแรมสวยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ <laughs> มีผู้ชายมานั่งดู มานั่งดูเรายืนพูดอยู่คนเดียวด้วยอยู่ข้างหลังเห็นไหม <laughs> นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอ้ยสวยมากเลย วันนี้คนออกมา เดินเยอะมาก มานั่งตากแดดนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปทำงานนะคะ โหดูหน้าลานโอเปร่าเฮาส์นะคะ ที่เราเคยมาถ่ายรูปตอนมาถ่ายคลิปตอนหิมะตกนะ คนเยอะมาก <laughs> โอ้ยแต่ หนาวมากค่ะ เดี๋ยวรีบเดินไปทำงานแล้ว คึกครื้นมาก <laughs> คือที่เราถ่ายตรงหน้าเรานะ ให้เห็นข้างหลังเอานะคะ เพราะว่าเรา เราไม่สามารถแบบว่าที่จะแบบไปถ่ายคนที่นี่ได้แบบ เลย เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบ ส่วนตัวสูงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ให้เห็นแบบ เป็นข้างหลังแบบนี้เอาเนาะ แต่จะบอกว่าวันนี้คนเยอะจริงๆค่ะ เมื่อไหร่โควิดจะหมด อยากกลับไทยแล้ว นะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมา อัปเดตเรื่องการพักโรงแรมนะคะ ให้ฟังเนาะว่า ทำไมเราถึงได้ ไปพักโรงแรมสวยๆแพงๆ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะ ไปทำงานแล้วค่ะ บ๊ายบาย ปากชาหมดเออ